ครับสวัสดีครับวันนี้มะเมย์มะเหมียวครอบครัว ม.ม้านะครับวันนี้ผมก็จะมา แนะนำวิธีการเข้า หน้า BIOS ว่าหน้า Setup Boot เพื่อจะตั้งค่าในการ ลง Windows หรือว่าเราจะทำการบูตจากฮาร์ดดิสก์หรือว่า USB แฟลชไดรฟ์ต่างๆนะครับ วันนี้ผมก็จะมา บอกวิธีการเข้า BIOS ของ คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะครับหรือว่าโน้ตบุ๊กของ ยี่ห้อ Acer นะครับ ว่ากด ด้วย ตัวไหนกดเข้ายังไงแล้วก็การตั้งค่าตั้งยังไงเวลา เราจะบูตว่าตั้งค่า boot setup ค่าบูตต่างๆเพื่อทำการ run ไดรฟ์นั้นๆนะครับเพื่อเราจะ ลง Windows หรือว่า จะทำการใดๆก็ตามนะครับเราไปตั้งค่าบูต ใน BIOS กันเลยนะครับผมไปดูกันครับ โอเคครับและนี่ก็คือ notebook Acer นะครับที่ผมจะทำการ แนะนำการเข้า BIOS หน้า BIOS แล้วก็ หน้า setup ในการบูตนะครับนี่ ให้ดู ปรับเป็นเลนส์วายนิดนึงนะครับ โอเค นี่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นนะครับรุ่น เดี๋ยว ผมจำไม่ได้ ต้องดูข้างหลังเขา รุ่น โมเดลนะ ตัวนี้เป็นรุ่น 4752 นะครับ Acer 4752 นะ ตัวเลขเป็น 4752 นะครับ รุ่น 4752 ตัวนี้จะเป็นมีการ์ดจอแยกด้วยนะครับNVIDIA นะ1 GB เห็นไหม Intel Core i5 นะครับ ซึ่ง ผมก็จะมาแนะนำวิธีการเข้า BIOS นะครับ ตอนนี้ผมก็ ทำการเสียบแฟลชไดรฟ์ไปแล้ว อันนี้ผมถนัดใช้เมาส์นะครับผมจะต่อเมาส์ไว้ใช้งานนะ ในการควบคุมผมไม่ค่อยถนัด ใช้เป็น ผิวสัมผัสตรงนี้นะ คือใช้แต่ PC ไม่ค่อยได้ใช้โน้ตบุ๊กนะครับแต่วันนี้ก็พอดีผมจะทำการลง Windows นะให้กับเครื่องของพี่สาวเขานะครับ นะ ก็เลยถือโอกาส มาแนะนำวิธีการเข้า BIOS ไปในตัวเลยนะแล้วก็เซตค่าบูตต่างๆเวลา เผื่อเครื่องของใครเป็นรุ่นนี้หรือว่า รุ่นนี้โมเดลนี้หรือจะเป็นยี่ห้อนี้นะครับ เผื่อมันเข้าได้เหมือนกันเราจะได้ไปปรับใช้นะครับผมโอเคแล้วกด ไปที่ปุ่ม power ครับ กดปุ๊บ นี่ต่อไปก็ขั้นตอนต่อไปกด F2 ครับ กด F2 ย้ำๆมาเลย นี่กด F2 ย้ำมาปุ๊บจะนะขึ้นมาหน้าต่างสีฟ้าขาวอย่างนี้ครับ เราเลื่อนไปที่นี่ปุ่มเลื่อนนะครับลูกศรหรือว่านี่ลูกศรนี่ตรงแป้นพิมพ์นะครับ ลูกศร เลื่อนไปนะครับเนี่ยให้เห็น ปึ๊บปึ๊บ ไปที่บูทนะครับนี่เซตค่าบูท ซึ่งผม ตั้งค่าไว้ให้มันบูทที่ ให้เครื่องบูทที่ USB flash drive ตรงนี้นะ SanDisk อันนี้ SanDisk ตัวนี้ก็คือ ให้บูทจากตรงนี้แล้วพอดีผมจะลงหา Windows ใหม่ล้างเครื่องใหม่นะ แต่ปกติแล้ว เครื่องนี้เขาจะบูทที่ฮาร์ดดิสก์นะครับนี่ตัวนี้เป็นฮาร์ดดิสก์ตัวนี้ โตชิบ้าตัวนี้นะครับ ก่อนที่ผมจะเซตนะครับ อ่ะเรามา ปรับแก้นะครับว่าสมมติว่าเราจะ บูต นะ บูตจาก ตัวอื่นเราจะทำไงนะ อ่ะเดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะครับ ตัวนี้ในการ เลื่อนตัว ไดต่างๆ ที่เราต้องการจะบูตนะครับ ซึ่ง Acer ตัวนี้บอร์ด Acer ตัวนี้เขาจะใช้ นี่นะครับ สังเกตด้านล่างนะครับ เห็นไหมครับ F5 F6 ในการ select item ต่างๆ select item ในการเลื่อนเปลี่ยนไดว่าเราจะเลือกไดไหนในการบูตนะครับ เห็นไหมด้านล่างนะครับ ใช้ F5 F6 นะครับ ใช้ปุ่ม F5 F6 นะครับในการเลื่อนนะดูสังเกตนะ ผมจะกดปุ่ม สมมติตอนนี้เป็น USB HDD SanDisk Drive นะครับ ตัวนี้เป็นของ USB ที่ผมเสียบที่มีตัว Windows อยู่ในนี้แล้วนะครับ เพื่อจะทำการลงนะครับ นี่ผมก็จะการเลื่อนสมมติ เริ่มต้น นี่ หน้าตาเริ่มต้นจะเป็นอย่างนี้ ตอนแรกตัวฮาร์ดดิสก์จะอยู่เป็นลำดับที่1นะครับลำดับที่ 1 ก็หมายความว่า คอมพิวเตอร์บอร์ดคอมพิวเตอร์จะบูตที่ฮาร์ดดิสก์เป็น ลำดับแรกเลยก็คือลำดับที่ 1 ซึ่งตอน ก่อนหน้านี้ ฮาร์ดตัว USB อาจจะอยู่ด้านล่างอย่างนี้อยู่ด้านล่าง อยู่ด้านล่างอย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วก็ แต่ทีนี้เราต้องการจะให้ บูตเนี่ยต้องการบูตที่ USB นะครับ ต้องการจะให้คอมพิวเตอร์บูตที่ USB ของเราเพื่อจะทำการลง Windows เราก็เลื่อนนะเลื่อนตรงนี้นะครับ เลื่อน หมายเลข5นะเห็นไหมครับเลื่อนขึ้นไป เลื่อนขึ้นไป F6 กด F6 เลื่อนขึ้นไป เลื่อนขึ้นไปเนี่ย เลื่อนขึ้นไป ไปแทนที่ฮาร์ดดิสก์นะครับ ฮาร์ดดิสก์ก็ลูกโตชิบ้านะครับ เป็นลำดับหนึ่งเห็นไหมครับเป็นลำดับหนึ่งลำดับหนึ่งแล้วเป็น USB แล้วเป็น HDD เป็น USB เป็น USB ได้แล้วนะครับ ตรงนี้เป็นฮาร์ดดิสก์เป็นลูกที่2ในการบูตนะครับ จากนั้นเราทำการเลือกเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราก็ สำเร็จแล้วเราก็ ไปกดที่ปุ่มนี้ครับ เขาจะบอก F10 ครับ save แล้วก็ออกนะครับ กด save ที่ F10 นะครับ เพื่อให้เขาเลือกที่ USB ได้แล้วนะครับ ปั๊บนะถ้าถามมา yes หรือ no ก็ตอบ yes ไปเลยก็ enter นะครับ enter ตรงนี้ enter ปั๊บ แล้วก็ทีนี้ หน้าบูตเราเห็นไหมจะบูตเข้า USB ได้เลยแล้วกด เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับเราก็ทำการลง Windows ต่อไปนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ มีเท่านี้ครับยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับมีสาระดีๆยังไงผมก็จะ เอามาฝากมาแนะนำ เดี๋ยวผมขอตัวไปทำการลงโปรแกรมต่างๆให้เรียบร้อยก่อนนะครับผม อันนี้ก็ สวัสดีครับบาย